สบายดีทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องสติ๊กบ้านนาพี่น้องวันนี้ก็ ออกไปตลาดพี่น้องจะเป็นยังไงตลาดนัดในบ้านเนี่ยสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันพี่น้องเด้อมาเลยนะ บรรยากาศพี่น้อง เวลาเช้าๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ท้องฟ้าแจ่มใสกับบรรยากาศครับ ผมว่ากระตื่นแต่เช้านอนพี่น้อง ไงไงพี่น้องก็เช้าเนี่ย ตั้งแต่รุ่นนี้ก็ไงอะนะพี่น้องคุณร้าย ไปพี่น้องเลย บ้านชนบท โทรศัพท์มาพี่น้อง ไปมันก็ต้องเงียบๆนะ ตามต้นตามประสือของ เลขออกงูเห่าเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ อย่าตาย ตลาดนัดเด้อพี่น้อง เดินเนี่ยตา บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ยุงหลายช่วงนี้พี่น้อง แล้วมีคนตายในบ้านแล้วก็เลยไป ไม่มีเวลาลงคลิปเลยพี่น้องเอ้ย ไปช่วยงานศพเพิ่น จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งกด Subscribe ช่องสาวติ๊กบ้านนา ชาแนล ด้วยเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตาม ทั้งช่องสาวติ๊กแล้วก็เขามาชมคลิปของสาวติ๊กนะพี่น้องเนาะขอบคุณ จากอกจากใจเลยพี่น้อง ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้สาวติ๊กเด้อพี่น้อง ตลาดนัดได้พี่น้องเลย มีรถหลายพี่น้อง แต่ก็มากพี่น้อง ตลาดนัดมันเป็นตลาดนัดนะพี่น้องมันเป็นแบบ เขาขายของตามหมู่บ้านนี่นะพี่น้อง แบบมันสิมีเป็นช่วงๆ อาทิตย์หนึ่งสิมีเทื่อหนึ่งพี่น้องมันสิมีวัน มีวันพฤหัสตลาดบ้านอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีขายเสื้อผ้าหน้าเรือนมีคนมาตลาดกันเลยพี่น้องอืม ไปแล้ว มีรถ ขายกระตุกกระตั้ง ประมาณนี้แหละพี่น้องตลาดเขาขายของ ขายเสื้อ ฮะ เรื่องเสื้อผ้าได้แล้ว บรรยากาศตลาดก็เป็นได้เลย ก็มีขายของ ขายหน่อไม้เลย เป็นตลาดเป็นตลาดน้อยๆนะพี่น้องเนาะแบบนี้ ตลาดนคร กระต่ายพี่น้อง สามแสนสิไหมค่ะโอ้ยแต่ตัวมันใหญ่เลยค่ะกระต่ายแต่ตัวมันใหญ่ สัตว์ป่าได้เลย
มาเท่าไร
กระต่ายตัวสามแสนพี่น้องเลย ก็มีขายของให้ละขายของตลาดตลาดนัดเด้
เพิ่มกำลัง
ขายอย่างไรแต่แม่ยาปูค่ะนะ
ปัวหัวใจวาย
สี่พัน
หัวใจปิว
เอาแต่อยากได้อูนะ
ยาปัวประสาทหลวง
อ่ะ
เมาดิบ่า
ปัวโรคบ้าหมู
เมานี่อยากหมดเลยนี่
ยาปัวข้อเหนียว
เอาชามก่อนก็ให้เช่าเช่าหาพันเอาหาพัน
ข้อใหญ่ ข้อขี้เลือด ยาปัวต่อมลูกหมากโต
คุณยายขายยาปูคุณน้อง
อืม
พร้อมนั้นยังมีสุดยอด
ขายดีเลยเพิ่นว่า
อืม
ยาพื้นเมืองลาว
สิพันก็ขายบ่
ปัวพยาธิต่าง
ขาย
เอาตัวปุกมาให้แม่
ๆที่เมืองนี้
นี่นี่นี่
สิพัน
แม่นได้
นี่ตัวนี้มัน
เอาโลด
ผ่านการกวดกาจาก
บ่ปุกบ่ได้บอกคำชื่อ
เอา
ที่เกี่ยวข้อง เลขทะเบียน ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งห้า และอนุญาตจำหน่ายทุกภาคทุกแขวง สนใจพัวพันได้ที่ท่านหมอสี
ขายยาปลุกได้พี่น้องนะคะ
ศรีจันทร
อืมอืมอืม
คนเฒ่าขายยาปลุก
เชี่ยวชาญยาพื้นเมืองลาว
พี่น้องขายยาปุก
สถานที่ตั้งอยู่บ้านโพนสว่างเมืองหิน
สิพันเนาะ
เออสี่พัน
แขวงคำม่วน โทรศัพท์ ศูนย์สองศูนย์
จ่ายเงินไปกันพี่น้อง
เก้าเก้าเจ็ดสอง
ห้าหมื่นกีบ
สามแปดเจ็ดเจ็ด
จะปุ่นเอามือเอา
ศูนย์สามศูนย์
เจ้าพัน เอาอีกสี่พัน
ห้าเจ็ดหกสอง
ที่สิว่าพูดของเลย
เจ็ดสี่ ข่าวไว้
เพิ่นก็
ยาพื้นเมืองลาวแขวงคำม่วนเป็นยาสมุนไพรแผนโบราณที่สกัดจากธรรมชาติ
เพิ่นก็ทอนเงินให้ได้เด้พี่น้องนะ ยาปลุกน่ะสี่
สะอาด
สิบพันกีบพี่น้อง
ไพบ่มีผลข้างคຽง
ได้ไหมคะเห็นมาอยากผัก
ปลอดสารพิษ ด้วยเชี่ยวชาญยาพื้นเมืองลาว
คุณยายขายก็ ตลาดเกิบเกิบเลย ตลาดก็วุ่นวายแบบนี้พี่น้องเป็นตลาดนัดในหมู่บ้านนะพี่น้องนะ ก็มาพาไปชมมาเที่ยว ตลาดในหมู่บ้านพี่น้อง ลูกศิษย์พี่น้อง หนึ่งลูกศิษย์ ร้านน้ำจิ้มมันเลยเหรอบ่ แม่ สองตายายนะคะ ขนมนี่ขายจังไดขนมเนี่ย
ก้อนละพันนะ เอาเท่าไหร่
เอาหาพันไหนเนี่ย
ได้ไปเลย หา บ่ จะเอาหาบ่
เอาหา
เอาซื้อให้ก่อนหนึ่ง
ตื่นมาก่อนนึงเพิ่นว่า <laughs> แม่ค้าใจดี
จะซื้อเมื่อผม สอง
พันสี่พันเก้า
เอาหา
ตลาดตลาดผักกระเดาก็มีเด้อพี่น้อง อืมป้า เก้าเท่าไรผักกระเดาไหมคะ
ห้า
เออ ป้าชุงป่ะ
ปลานอง
ป้าน้องเออ
ปลาโลดนี่ปลาชุบ
ช่องเท่าไรป้าคะ
สิบห้า
มันมีเขียดป่ะ
เขียดเบิดแล้ว
ก็สิ
เขียดเบื้องนั่นย่อๆค่ะเขียดเนี่ย
เรามาขายแต่
กบเลี้ยงบ่
บ่พอก็บ้านเฮาเลย
เอามาแต่ไสฮะ
ก็ลัด
นี่แหละแล้วนะ
ลัดลัดตรง
เออขายจังไดกบให้แม่ค่ะ
คอยพาพอก็ยัง
กบพี่น้องกบเพิ่นก็ขาย เขียดขายถุงเท่าไรเขียดฮะ เขียดหมูบ่
ใช้พอก็ได้หนังหอกันหนึ่ง
เขียดพี่น้อง ต้องสามพันพี่น้อง ต้องสามพันเลย
ว่าไปได้ผมก็พอเอาคืน
ต้องสามพันเลยเขียดนะพี่น้อง
สร้างได้กับฮุบไซโลด
ปลานะ
ฮุบใส่ฮุบใส่
แม่ช้างจะขาย
อืมกบก็มีพี่น้อง
ลองซูมเราอยู่
บรุษเลยบ่
ตาย
จะเบิ่งไงบ่
นี่จะเบิ่งนี่นะ ไม่แม่ทางกันนะ สองโตเลยตายนี่เฮ้ย
สงสาร
ก็ได้ อ่ะ
เปิดเบิ่งใหญ่บ่ทำไม เออเขียดน้อยเนาะหน่อยสิใหญ่ก็บ่ใหญ่
ใหญ่นี่ก็ ก่อน
เอาเครื่องโลกกบค่ะเธอเครื่องโลกเท่าใด เอาเครื่องโลกก็ได้เอาต้นใหญ่ๆได้ค่ะไปไหมคะ เครื่องโลกห้าสิบได้พี่น้องกบเป็นว่า ไหน อย่ามาออมมัน ค่ะ
หมดระบอกเขียน
ซื้อกบได้พี่น้อง ห้าสิบพัน มาไว้ลงมาไว้อย่าพากินมาเพื่อจะกินมันแทงปาก
แดงเด้อผักดังคมยังกองเดียว
ผักดังคม
เกียดเด้อเกียดเด้อ สิบพันสิบพันนะบ่
คงจะได้เขียดจ้ะค่ะ
พัน
เออสิบพัน
ช่วยแน่
เขียดอีโมงป่ะ ทองสิบพันยังไม่ไม่ยัง ทองสิบพันนะ ไอเห็นเอกบอ
ตายมันบ่มีล่ะ มันหา
ปนยังบ่พอจับอยู่ว่าเขียดจ้ะค่ะ ทองสิบพันอันนี้พี่น้อง
พอกินเลย
เปิดเบิ่งเอาขายเบิ่งเปิดเบิ่งถุงมันน่ะ ทองสิบพัน
อ่าน
เอามาปนแจวใส่
คูณ
โอ้โห
ลายเติบ
เอามาแต่ใส่เขียดน่ะนะ
ห้าน้ำหวย
เออโอ้ยชุ่งกันบ่
เออ
เออ มาขายเขียดกับลูกสาวพี่น้องเอ้ยมันมากันเลย
เบิ่งลูกก็จะกิน
ไปซื้อสวยไปซื้อสวยเอาใหายถุงหนึ่งก็ได้มา สวยถุงหนึ่ง สิบพันเนาะ
ได้ก็เอา
นับเบิ่งเนี่ย ห้าพันล่ะ
นี่ยังละเนาะเขียดแต่มัน
ขายถุงสิบพันแต่ไม่เขียดค่ะ ครบปะ
เอายังไปนึง
ยังพันหนึ่งมันนะ เออได้เขียดถุงหนึ่งพี่น้อง
อย่าอย่านางนี่นะสองพัน
เงินนับสองพัน เอาเอาเอาเสร็จแล้วเอาไปเสร็จแล้ว ให้มันเหมือน
สี่บ่สิบพัน สิบพัน
อ้าวเราจะเป็นยานางค่ะบ่เอาบ่
เอายานางสองพัน
ฮะ บ่เอาบ่ยานางค่ะเอาเสื้อละสะ
เอาแล้วนะสองพัน
เออสองพันมาต่ำๆเออเสื้อกันไป กับลูกสาวมาขายเขียดพี่น้องเอ้ยสิ ทงละสิบพันพี่น้องสติก็เลยซื้อซวยเพิ่นนะนะ
ซื้อช่วยซื้อช่วยไว้
เออซื้อซวยเพิ่น ให้เพิ่นเมื่อยไหว
อืม
แค่ตั้งนึง
จักโต
สิกว่าโตนั่นแหละพอได้ปนแจวอยู่
มันได้แล้ว
กับลูกสาว
ตัวน้อยตัวใหญ่
เฮ้เฮ้ลูกมันเนี่ย
ใช่
มึงแน่
เอามาปนที่แรกว่าสิซื้อเมื่อปีกได้ทำไมกันได้
มันน้อย
อันนี้มันหน่อยกันได้
โตมันน้อย
มันหน่อยเออมาปนเอาเนาะ ซื้อส่งน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นลง
เดี๋ยวฉันอยาก มีติด